สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองค่ะ วันนี้นะคะอองก็อยู่ที่เบอร์แกนนะคะ เป็นทริปที่ไม่คิดว่าจะมาแต่ก็มานะคะ เป็นทริปที่ขับรถผ่านแล้วก็แวะค่ะ เดี๋ยวยังไงอองจะพาทุกคนไปดูในตัวเมืองเบอร์เกนกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจมาก แต่ก็คงเที่ยวไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่า มันเป็นทางผ่านกลับบ้านนะคะแล้วก็แค่แวะทานข้าวแวะเที่ยวแป๊บๆนะคะ Det er ikke sier ingenting ennå. Det står det. Hvis du ser du må bare slå ned. <laughs> Springer. Men når kan du stoppe her litt? Ja, litt. Jeg husker siste gang vi var her og ikke så. Se på det fint. นี่เป็นย่าน shopping center นะคะของเบอร์เกน
Turn left.
Skal vi bare gå herfra, eller?
นี่คือย่าน shopping center ของเบอร์เกนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นขายอาหารนะคะ ก็จะเป็น street food มีอาหารทะเล เบอร์เกนก็ขึ้นชื่อสำหรับอาหารทะเลนะคะ นี่ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน เมืองเก่านะคะของเบอร์เกน วันนี้ที่เบอร์เกนนะคะคึกคักมากเลยค่ะ คนเยอะมากๆเลย คนเยอะกว่าที่สตาวังเกอร์อีกนะคะ แล้วอากาศร้อนกว่าที่สตาวังเกอร์ค่ะ อากาศดีดี ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชิวๆนะคะ แล้วก็ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วคนก็จะนั่งข้างนอกแบบนี้ ข้างบนนั้นนะคะ เป็นจุดชมวิวของเมืองเบอร์แกนค่ะ เราก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนั้นนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นรถกระเช้า วิวสวยมากๆข้างบนนู้นค่ะ แต่วันนี้อองไม่มีเวลานะคะ ครั้งที่แล้วอองเคยขึ้นไปแล้วนะคะ เมื่อ3ปีที่แล้ว เราก็จะทานข้าวก่อนกลับนะคะ ร้านที่เราทานคือร้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คุณสามีนั่งอยู่ อาหารของอองนะคะ เป็นปูอลาสก้า เสิร์ฟพร้อมกับ ขนมปังนะคะ แล้วก็ เนยมายองเนสหรืออะไรสักอย่างค่ะ
And entrecôte.
ทั้งหมดที่อองพาไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะในเบอร์แกนเพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะนะคะ เราไม่ได้เป็นทริปที่เรา plan ที่จะแวะนะคะ แล้วก็แค่ขับรถผ่านนะคะ แล้วคุณสามีก็ใจดีก็แวะหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พาไปนะคะ ก็ไปทานข้าวไปเดินเที่ยวนิดๆหน่อยๆนะคะ ทานข้าวเสร็จ ก็กลับมาที่ รถของเราแล้วก็กลับบ้านค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถกลับบ้านกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ วันนี้อองต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย